พวกเราสังเกตดูไหมทำไม ท่านท่านนั้น คนคนนั้น คนคนนู้นถึงมีแฟนที่โอ้โห perfect จังเลยอะไม่ใช่ว่าเพราะเขาทำทุกทางเพื่อที่จะไปเจอคนคนนั้น แต่เพราะเขามีพลังงานเดียวกัน เขาจึงได้พบเจอกัน เขาจึงดึงดูดเข้าหากัน ถ้าอยากมีคนรักที่ดีก็อย่าจมอยู่กับอดีต ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อาบน้ำแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อ พาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่เรารู้สึกสบายใจ ความสบายใจก็คือการยกระดับจิตเราขึ้นมา เมื่อถึงวันวันนั้นนะเชื่อครูเถอะ เราจะได้เจอคนรักที่สมบูรณ์แบบ ก้าวข้ามความท้าทายด้วยจิตที่ยกระดับข้อที่1รู้สึกรับรู้ รู้สึกว่าตัวฉันรับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ รู้สึกว่ารับรู้ จากตัวอย่างเมื่อตอนต้นที่ครูเล่าให้ฟัง เรื่องเด็กสองคนที่เล่นด้วยกัน คนนึงมอมแมม คนนึงแต่งตัวดีอะไรเงี้ย เขาเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน เพราะต่างคนต่าง รับรู้ถึงอีกฝ่าย เลยหลุดออกจากมายาภาพ เลยหลุดออกมาจากเหตุแห่งทุกข์ อยากก้าวข้ามความท้าทาย จึงต้องย้อนไปยังวัยเด็กว่าทำไมวันนั้นเราถึงมีความสุขเป็นที่สุด เพราะเรารู้สึกว่าเรารับรู้ต่อสิ่งสิ่งนั้นต่อคนคนนั้นต่อเรื่องเรื่องนั้น เลยหลุดออกมาจากทุกเหตุแห่งทุกข์ทุกมายาภาพด้านลบ เหตุแห่งทุกข์จะไม่เกิดขึ้นกับคนที่รับรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร สูตรลับในการก้าวข้ามความท้าทายข้อที่1รับรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว และมันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนั้น รับรู้และรู้สึกถึงความเข้าใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแบบนี้ ผลของมันเป็นเช่นนี้ รับรู้ ข้อที่2นะคะ ไม่พุ่งความสนใจไปยังฉากเรื่องราวที่ก่อให้เกิดเหตุแห่งทุกข์ รับรู้ หลังจากนั้นก็ไม่พุ่งความสนใจไปยังฉากไปยังเรื่องราวลบๆเหล่านั้นที่จะก่อให้เกิดเหตุแห่งทุกข์กับตัวเรา เดี๋ยวเราจะเอามาคิดต่อยอด ด้วยความเป็นมนุษย์ถ้าพุ่งความสนใจไปยังจุดที่เป็นลบเราจะคิดต่อยอด ถ้าอยากยกระดับพลังงานขึ้นมาต้องหยุดให้ได้ ด้วยการไม่พุ่งความสนใจไปยังฉากยังเรื่องราวที่สุ่มเสี่ยงต่อการก่อเหตุแห่งทุกข์ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ข้อที่3 พุ่งความสนใจทั้งหมดไปยังฉากจบที่เราต้องการ เรารับรู้เราเข้าใจแล้วว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วนะ มันเกิดขึ้นแบบนี้ มันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบโน้น จากนั้นก็อย่าได้พุ่งความสนใจไปยังฉากลบๆเหล่านั้น เพราะสุ่มเสี่ยงต่อการที่เราจะเอามาคิดต่อยอดจนเกิดเป็นเหตุแห่งทุกข์ให้กับตัวเอง แต่ให้พุ่งความสนใจทั้งหมดไปยังจุดที่เราอยากได้ เราอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเรา นี่คือสูตรลับการก้าวข้ามความท้าทายที่ครูถอดมาจากจิตอันบริสุทธิ์ของเด็กๆ เมื่อตอนต้นที่ครูเล่าให้ฟัง เด็กน้อยสองคนเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่ติดอยู่กับมายาภาพอะไรเลย เพราะอะไร เพราะต่างฝ่ายต่างรับรู้ว่าเหตุการณ์นี้เธอแต่งตัวแบบนี้ฉันแต่งตัวแบบนั้นก็แค่รับรู้ รับรู้เสร็จไม่พุ่งความสนใจไปยังฉากไปยังเรื่องราวที่ตัวเองไม่ชอบ เด็กน้อยที่แต่งตัวดีก็ไม่พุ่งความสนใจไปที่โอ้เธอมอมแมมจัง ไม่ เด็กน้อยที่มอมแมมก็ไม่พุ่งความสนใจไปที่โอ้เธอใส่ชุดเจ้าหญิงเลยเหรอ ไม่ ทั้งสองคนต่างพุ่งไปที่ฉากสุดท้ายที่ตัวเองต้องการนั่นก็คือการเล่น ความสนุกสนานในการเล่น นี่คือสูตรใช้ได้กับทุกความท้าทายเพราะเป็นสูตรลับของธรรมชาติบนโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่ ความท้าทายจะมาในรูปแบบของเรื่องราวต่างๆฉายเป็นภาพอยู่ในสมองของเรา เราต้องรู้เท่าทัน ต้องไม่ไหลไปตามความคิดลบที่ฉายอยู่ในสมองของเรา ครูใช้กฎแห่งการแทนที่อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ครูพูดถึงกฎแห่งการแทนที่บ่อยมาก แทนที่เรื่องลบๆด้วยภาพดีๆใช้ได้ผลเสมอ ขึ้นอยู่กับเราจะนำคำสอนของครูไปใช้หรือเปล่าก็เท่านั้นเอง แทนที่ภาพลบๆด้วยเรื่องราวดี ลึกไปอีกสักนิดหนึ่ง การที่คนคนหนึ่งปรารถนาที่จะก้าวข้ามความท้าทาย ตัวเราต้องรู้ก่อนว่าความท้าทายนี้ฉันอยากจะให้จบยังไง เข้าใจครูไหมคะ อยากก้าวข้ามความท้าทาย แล้วยังไงต่อ เท่ากับยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าอยากให้ตอนจบจบยังไง รู้แค่ว่าอยากผ่านพ้นไปให้ได้สักที อยากให้จบจบสักที ความรู้สึกแค่นี้ไม่พอ เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากให้สิ่งนี้จบยังไง ออกมาในทิศทางไหน เราต้องเป็นผู้กำหนด เราไม่กำหนดจักรวาลก็ไม่กำหนด เราไม่รู้ว่าความท้าทายนี้อยากให้จบยังไง จักรวาลก็ไม่รู้ว่าอยากจะให้จบยังไง เพราะเขารอที่จะทำตามคำสั่งของเรา ไม่สั่งการไปสักที ก็เลยยังไม่จบ ในอดีตของครูก็ไม่จบ เพราะครูไม่เคยสั่งการ อยากจะหลุดพ้นจากที่นี่จังเลยอะผู้คนแบบนี้ไม่อยากเจออะคิดคิดคิดอยู่นั่นแหละ แต่ไม่เคยสั่งการ ลึกๆอยากได้อะไร ไม่เคยพูด ไม่เคยคิดถึง เพราะฉะนั้นโจทย์ที่มีให้ในวันนี้ก็คือ ความท้าทายที่พบเจออยู่ อยากให้จบอย่างไร เป็นโจทย์ให้พวกเรานำไปคิดต่อว่าความท้าทายนี้ที่ฉันเจออยู่ ฉันอยากให้จบยังไง ค่อยสั่งการขึ้นไปยังจักรวาลว่านี่แหละ ฉันอยากที่จะให้สิ่งนี้จบลงแบบนี้ ฉันอยากให้จบยังไง ไปหาคำตอบให้กับตัวเอง เมื่อได้คำตอบแล้ว สั่งการด้วยภาพสุดท้ายที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องสั่งการเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะฟุ้งได้ง่าย ครูเน้นย้ำเสมอว่าขอเป็นฉากสั้นๆก็พอ แต่เป็นฉากที่จบบริบูรณ์สำหรับเรา เห็นภาพฉากจบเหล่านั้นด้วยความรู้สึกดีๆ ภาพดีๆ เรื่องราวดีๆ คือพลังงานสูงๆ ภาพดีๆ เรื่องราวดีๆ ถ้าเรากำลังคิดถึงอยู่ เท่ากับตัวเราก็มีพลังงานสูง เพราะเขาฉุดเราขึ้นมาให้สูงนี่คือง่ายที่สุดแล้ว แต่โดยส่วนมากทำกันไม่ได้ แต่กับความคิดลบนะโอ้โห คิดได้นานแค่ไหนก็ได้ลองสักครั้งหนึ่งเพื่อตัวของเราเองลองฝึกที่จะยกระดับพลังงานขึ้นมาด้วยฉากสั้นๆซึ่งเป็นฉากสุดท้ายในความท้าทายนั้นที่ฉันต้องการให้เกิดขึ้นกับฉันจริงๆอ่ะลองคิดดูแล้วจับสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้เราจะรู้สึกว่าฉันรู้สึกดีขึ้นนะเพราะอะไรเพราะภาพดีๆเรื่องราวดีๆเขาดึงพลังงานเราขึ้นมาให้สูงนี่คือความลับที่ไม่ค่อยมีใครฝึกแต่พวกเราต้องฝึกนะคะถ้าอยากจะก้าวข้ามทุกความท้าทายในชีวิตเพราะพลังงานเดียวกันจะดึงดูดเข้าหากันเดี๋ยวจะเห็นทางออกทางแก้ถ้าพลังงานของเราอยู่ในระดับสูงเราจะเห็นจริงๆว่าทางออกทางแก้อยู่ตรงไหนมันคืออะไรสิ่งนั้นน่ะจะมาหาเราเองให้เราได้เห็นคาตาว่ามันแก้แบบนี้สิต้องทำแบบนั้นสิเชื่อไหมว่าครูพูดแบบนี้มาบ่อยมากแต่ว่ารู้สึกได้ด้วยตนเองว่าไม่ค่อยมีใครทำนะทุกคนทำนะมันดีกับชีวิตของเราจริงๆนะคะมันดีกว่าการไปคิดลบเยอะมากเยอะมากจริงๆความท้าทายไม่มีคำว่าไม่มีทางออกไม่มีทางแก้มีแต่คำว่าสั่งการไปแล้วหรือยัง ว่าต้องการให้จบแบบไหนเท่านั้นเองสรุปง่ายๆก็คือเราจะต้องทำทุกทางให้ตัวเองหลุดออกมาจากพลังงานลบๆเหล่านั้นให้ได้ที่อยู่เบื้องล่างหลุดออกมาได้อย่างไรใช้สูตรของเด็กน้อย3ข้อนั้นที่ครูให้ไปหลังจากนั้นก็เริ่มวาดอนาคตได้เลยว่าอยากจะให้จบแบบไหนอยากจะให้เรื่องเรื่องนี้ลงเอยอย่างไรอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้เรากำลังอยู่บนโลกที่ทุกอย่างเป็นไปได้เราสามารถย้ายขุนเขาได้ถ้าเราเชื่อพระเจ้าบอกกับนีนไว้แบบนี้ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเธอเชื่อแบบสนิทใจเธอสามารถย้ายขุนเขาได้ข้อที่2นะคะอยู่กับความสุขครูพูดเสมอว่าความท้าทายเป็นอะไรที่อยู่เบื้องล่างอะค่ะพลังงานล่างจริงๆแต่ครูตอบไม่ได้ว่าล่างจากระดับน้ำทะเลเนี่ยกี่กิโลเมตรแต่ล่างมากแล้วครูก็เป็นคนคนนี้มาแล้วคนที่มีพลังงานอยู่เบื้องล่างพลังงานอยู่เบื้องล่างดึงดูดความท้าทายดึงดูดผู้คนไม่ค่อยดีดึงดูดสถานการณ์ไม่สู้จะดีนักถ้าอยากจะหลุดพ้นจากความท้าทายภายในต้องมีความสุขต้องสุขจากภายในในวันที่เราพบเจอความท้าทายให้จับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองนะคะเราจะรู้ได้เลยว่าพลังงานเราตกลงมาเบื้องล่างจริงๆพลังงานที่ตกลงมาถ้าเราไม่พาตัวเองออกมาเราจะเริ่มมีความคิดเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องลบๆทั้งสิ้น3ปี5ปีก็ประเดประดังกันเข้ามาซึ่งเป็นเรื่องราวลบๆฉันเคยช่วยเหลือเขานะพอที่ฉันทำไมไม่ช่วยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเรากำลังอยู่ในระดับเดียวกันกับความท้าทายเราจึงดึงดูดแต่ความคิดที่สนับสนุนต่อพลังงานของเราให้เราได้คิดและก็กดตัวเองลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพลังงานลบๆก็ดึงดูดพลังงานลบๆเขาไม่ได้ลบเปล่าๆเขาก็มีพลังงานการดึงดูดในตัวของเขาเองณวันที่เจอความท้าทายหรือเจอความท้าทายแล้วใดๆก็แล้วแต่เราจึงจำเป็นจะต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาให้ได้เพื่อหลุดออกมาจากกระบวนการดึงดูดความคิดลบๆเดี๋ยวความคิดลบๆที่ดึงดูดนี้จะกลายเป็นจริงในอนาคตต้องชิงออกมาก่อนหาเวลาไปมีความสุขให้ได้ครูแนะนำมันทางลัดที่สุดแล้วไม่ต้องไป ฝึกอะไรแบบ4ปี5ปีจึงจะเห็นผลไม่ต้องวิธีการออกมาแบบฉับพลันที่สุดก็คือนำพาตัวเองไปมีความสุขใน The Secret กล่าวเอาไว้ว่ามันง่ายมากเลยแค่ฟังเพลงแล้วคุณก็มีความสุขได้เลยเพลงเนื้อหาดีๆเปิดฟังเลยจะเต้นจะอะไรก็ได้เลยนั่นแหละมันฉับพลันแล้วคุณมีความสุขแล้วมันง่ายมากในระหว่างที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดมีไหมมีไม่ใช่ไม่มีมันก็จมลงมาจมจ่อมลงมาพอจมปุ๊บนึกขึ้นได้ก็ดึงตัวเองขึ้นมาพอจมปุ๊บเอ๊ะมันไม่ใช่นี่นะก็ดึงตัวเองขึ้นมาฝึกแบบนี้แต่มันไม่ได้ดีในครั้งแรกหรอกทุกคนไม่ได้ดีมากในครั้งแรกก็ดึงกันอยู่แบบนี้ทุกวันนี้ก็ยังดึงเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีพลังงานในตัวไม่เสถียรเพราะเรามีสมองของเราก็คิดลบคิดลบอยู่นั่นแหละพลังงานของเราก็เลยเป็นกราฟแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเพียงแค่ว่าตอนที่ลงอ่ะเราดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้แค่นั้นเองแค่นี้เราก็อยู่ในระดับที่มีความสุขแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆได้แล้วพลังงานของเราจะไม่เป็นเส้นตรงแต่จะเป็นแบบนี้ค่ะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แค่เราลงและเรารู้ตัวและดึงตัวเองขึ้นมาก็เพียงพอต่อการเปิดรับสิ่งดีๆแล้วฝึกรู้เท่าทันต่อความคิดรู้ว่านี่คือความคิดลบแล้วนำพาตัวเองไปอยู่กับสิ่งที่มีความสุขให้ได้ดอกไม้ต้นไม้สนามหญ้าเด็กน้อยสัตว์เลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เรารู้สึกว่าอยู่กับสิ่งนี้แล้วมีความสุขพาตัวเองไปพาตัวเองไปเลยเพราะพลังงานส่งต่อกันได้พลังงานส่งต่อกันได้จริงๆดูไลฟ์สดของครูทำไมมีความสุข <laughs> เพราะพลังงานอะไรบางอย่างมันส่งออกไปแล้วโอ้ยรู้สึกมีความสุขแล้วมันสนุกอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วทำไมสนุกจังเพราะพลังงานดีๆของเพื่อนๆส่งต่อกันผ่านตัวอักษรก็เลยรู้สึกมีความสุขไปด้วยยิ้มตามไปด้วยหัวเราะตามไปด้วยดูตลกก็เขาถ่ายทำเทปนั้นไว้ตั้งแต่3ปี5ปีที่แล้วทำไมยังตลกอยู่แสดงว่าไม่เกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับพลังงานส่งต่อกันได้ทำให้เราสนุกแล้วก็หัวเราะไปด้วยอยู่กับคนที่เศร้านั่งอยู่แบบนี้ตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอสัมผัสนานๆเข้าเริ่มจะรู้สึกตามพอนานวันเข้าก็จับเข่าคุยกันเธอฉันเจอเหมือนกับเธอเลยอ่ะมันเป็นแบบนี้แบบนี้เหมือนกันเป๊ะเลยที่เธอเจอมาเพราะอะไรเพราะไปรับเอาสิ่งนั้นมาคิดต่อยอดคนคิดคือคนที่ได้เราก็เลยได้รับสิ่งนั้นก็เท่านั้นเองครูไม่ได้พูดในลักษณะที่ว่าไม่ฟังเรื่องที่เพื่อนมาเล่าเพื่อปรับทุกข์หรืออะไรนะคะแต่กำลังบอกในเรื่องของการรักษาระดับพลังงานของตัวเราเองครูทุกวันนี้ครูรับฟังเรื่องราวความท้าทายของผู้คนมากมายแต่ทำไมครูยังมีพลังงานแบบนี้อยู่เพราะครูเข้าใจไงคะมันรับรู้มันเข้าใจเนี่ยตามที่สอนพวกเราเลยรับรู้เข้าใจมีความปรารถนาดีใดที่ตัวครูคนนี้จะมอบให้ได้ครูก็มอบให้ผ่านตัวอักษรไปพร้อมกันนั้นก็รู้เท่าทันต่อความคิดของตัวเองความคิดฉันเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนก็ดึงขึ้นมาและที่สำคัญก็คือครูยังคงนำพาตัวเองไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้ครูมีความสุขสำหรับครูเมื่อก่อนความสุขคือเรื่องใหญ่มากมันต้องแบบโน้นมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนั้นมีเงื่อนไขกับความสุขแต่ทุกวันนี้ไม่มีความสุขคือเรียบง่ายมากบ่อยครั้งก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงบ่อยครั้งก็ไปนั่งอยู่หน้าบ้านมองฟ้ากว้างๆมองต้นไม้ มองผู้คนที่เดินผ่านมันก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแล้วดื่มน้ำทำโน่นนี่นั่นไปแล้วก็ดูดอกไม้ดอกไม้หน้าบ้านก็มีความสุขแล้วมันเรียบง่ายและที่สำคัญก็คือสิ่งเหล่านั้นแหละพลังงานเขาส่งต่อมายังเราทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพราะมันคือกฎของธรรมชาติพลังงานส่งต่อกันได้ถ้าครูสอนแบบเกลี้ยกล่อมพวกเราก็รับรู้ได้เหมือนกันเฮ้ยทำไมครูวันนี้เป็นแบบนี้ดุจังเลยอะเห็นไหมคะ <laughs> พวกเราก็รับรู้ได้เพราะพลังงานส่งต่อกันได้แต่ครูสอนแบบนี้แบบที่เป็นตัวของครูเองพวกเราก็รับรู้ได้อ๋อพลังงานของครูเป็นแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกดีจังรู้สึกมีความสุขจังเพราะพลังงานส่งต่อไปเมื่อกี้พูดถึงใครที่ทำให้เรามีความสุขไปอยู่เลยค่ะไปอยู่เลยส่วนใครที่ไปแล้วอ๋อจิตเราตกเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเพราะเราจะต้องเยียวยาจิตใจของเราก่อนถ้าเราดีสิ่งแวดล้อมก็ดีเอาเราก่อนเยียวยาเราก่อนว่าถ้าเราดีอะเราก็สามารถช่วยคนอื่นได้คือเราต้องดีก่อนไงคะเราต้องดีก่อนแล้วเดี๋ยวสิ่งแวดล้อมจะดีตามและตัวเราจะมีกำลังมากพอที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่ตัวเองก็โอ้โหพลังงานตกสุดๆพยายามที่สุดจะไปช่วยเหลือผู้อื่นเราช่วยเขาไม่ได้เพราะทางออกทางแก้มันอยู่ระดับสูงเราจึงจะต้องดีจากภายในก่อนถ้าเราปรารถนาที่จะก้าวข้ามทุกความท้าทายระบบจิตภายในของเราจะต้องเข้มแข็งจะต้องแข็งแกร่งจะต้องแข็งแรงก่อนจิตภายในของเราจะแข็งแรงได้ถ้าเราไม่อนุญาตให้ตัวเองจมอยู่กับเรื่องนั้นเพราะเรื่องนั้นที่เป็นความท้าทายพลังงานเขาอยู่เบื้องล่างถ้าเราอนุญาตให้เราจมอยู่กับเรื่องนั้นก็แน่นอนจิตเราจะแข็งแกร่งได้ยังไงไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงเลยเพราะเราคิดอะไรก็ไม่รู้เราคิดอะไรเขาก็ก๊อปปี้เรานี่คือการทำงานพวกเราเคยเจอใครสักคนไหมคะในชีวิตที่เวลาเขาเจอความท้าทายเขาเหมือนจะหายไปเลยอะไม่ได้หนีนะคะแต่เหมือนหายไปสักพักหนึ่งเขากลับมาอย่างคนที่เข้มแข็งคนที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็กลับมาจัดแจงโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นจบลงเอยด้วยดีเคยไหมคะสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่พบเจอผู้คนแบบนี้หรือตัวเราก็เป็นแบบนี้แหละโดยที่เราไม่รู้ตัวเคยไหมคะสักครั้งหนึ่งในชีวิตตัวครูเคยครูพบเจอผู้คนมามากมายมีท่านหนึ่งที่เขาก็เจอความท้าทายแหละแล้วเหมือนจะหายหายไปสักพักหนึ่งไม่ได้หนีหายไปเพื่อเยียวยาตัวเองแล้วกลับมาเหมือนคนละคนดูเข้มแข็งดูแข็งแรงดูแข็งแกร่งดูผิดไปจากคนคนนั้นเมื่อ 2-3 วันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วดูไม่เหมือนกันคือกลับมาอย่างคนที่แข็งแรงคนที่แข็งแรงทางด้านจิตใจคือคุณกำลังอยู่เหนือกว่าความท้าทายเหนือกว่าระดับพลังงานของความท้าทายแล้วก็ไม่แปลกที่เขากลับมาแล้วก็จัดแจงจัดการโน่นนี่นั่นเสร็จสรรพและจบลงด้วยดีนั่นแหละเรื่องเดียวกันเรื่องพลังงานภายในเราต้องดีก่อนต้องยกระดับก่อนเราจึงจะก้าวข้ามความท้าทายได้ไม่คิดเองก็ต้องมีคนเข้ามาช่วยใดๆก็แล้วแต่แต่สุดท้ายก็คือเรื่องนั้นมันคลี่คลายประมาณนี้บางเรื่องก็คลี่คลายด้วยตัวของเขาเองมาเล่าสู่กันฟังว่าการยกระดับพลังงานด้วยการนำพาตัวเองไปมีความสุขเนี่ยมันก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามความท้าทายได้เหมือนกันขอเวลาสักนิดพาตัวเอง ออกมาจากความท้าทายนั้นสักหน่อยไปอยู่กับอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดี เยียวยาจิตใจของเราก่อน เมื่อจิตใจเราแข็งแรงและก็แข็งแกร่ง เดี๋ยวเขาจะช่วยเหลือเราสุดทางเพื่อให้เราก้าวข้ามทุกความท้าทายได้ เพราะพลังงานเราสูง ยังไงเสียพลังงานที่สูงจะไม่ดึงดูดพลังงานต่ำๆขึ้นมา ไม่มีทางเขาจะดึงดูดแต่พลังงานเดียวกันที่อยู่ระดับเดียวกัน ข้อที่1กับข้อที่2เนี่ยเป็นการยกระดับพลังงานของเราจากภายใน อย่ามองว่ามันยากมันเป็นไปไม่ได้มันทำยากเหลือเกิน คนที่คิดแบบนี้คือคนที่ยังไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ครูเคยอ่านคอมเมนต์ประเภทนี้ประมาณ2ครั้ง สอนง่ายแต่ทำยาก ถ้าเป็นพวกเรารู้สึกยังไงอะครูมีแต่ความเข้าใจ แล้วก็รู้สึก อย่างน้อยฉันก็สอนง่ายแล้วนะ <laughs> เป็นคำชมเป็นคำชมอย่างน้อยฉันก็สอนง่ายเลยนะ ส่วนทำยากนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองของท่านท่านนั้น ถ้าคิดว่ายากก็ยาก ถ้าคิดว่าง่ายก็ง่าย แต่ครูเจาะลึกให้นะคะ โดยส่วนมากยังไม่ได้เริ่มทำซะด้วยซ้ำก็คิดไปก่อนแล้วว่ามันยาก ผู้สำเร็จไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ครูมาขยายความให้ในเส้นทางของคนสำเร็จก้าวข้ามความท้าทายด้วยจิตที่ยกระดับข้อที่3อำนาจในการตัดสินใจเราสามารถก้าวข้ามความท้าทายทุกๆความท้าทายได้ด้วยอำนาจในการตัดสินใจเรามาที่นี่เราไม่ได้เดียวดายมีพระเจ้าหรือจักรวาลหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเอ่ยนามเรามีพลังงานนี้เคียงข้างเราอยู่เสมอไม่จางหายไปไหนยังคงอยู่เคียงข้างเรายินดีที่จะช่วยเหลือเราทุกๆเส้นทางในชีวิตของเราเขายินดีที่จะช่วยเหลือแต่เขาจะช่วยเหลือเราไม่ได้เลยถ้าตัวเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรเขาช่วยเราไม่ได้ในหนึ่งคนที่เจอความท้าทายไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าต้องการอะไรกันแน่ คล้ายๆกับข้อที่2ที่ครูได้เกริ่นนำเอาไว้ในหนึ่งคนที่เจอความท้าทายไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าต้องการอะไรกันแน่รู้แค่ว่าไม่ชอบอะไม่ชอบไม่อยากเจอครูก็เป็นเช่นนั้นหนึ่งความท้าทายในชีวิตของครูก่อนการตื่นรู้ไม่รู้ว่าต้องการอะไรกันแน่รู้แค่ว่าไม่ชอบไม่อยากเจอไม่ชอบไม่อยากเจอก็คิดอยู่นั่นแหละก็ไม่ชอบไม่อยากเจอไม่เคยเลยที่จะคิดถึงเรื่องที่ตัวเองชอบหรือเรื่องที่ตัวเองปรารถนาที่จะพบเจอจริงๆจักรวาลไม่รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะคะเขารู้แค่ว่าเราคิดอะไรสิ่งที่คิดนั่นแหละเราจะได้รับผ่านกฎแห่งการสะท้อนไปมาผ่านความคิดเขาไม่ได้มาคัดกรองให้นะคะว่าสิ่งนี้มันไม่ดีสิ่งนี้จริงๆเธอไม่ชอบเขาไม่คัดกรองให้เพราะอำนาจสูงสุดที่เรามีนั่นก็คือความคิดก็จงใช้อำนาจสูงสุดนี้แหละในการตัดสินใจว่าความท้าทายนี้อยากจะให้จบแบบไหนคุณบ๊อบพรอกเตอร์กล่าวเอาไว้ว่าผู้คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะหลุดพ้นจากภาระหนี้สินนั่นแหละคือบ่วงที่ทำให้เราติดอยู่กับหนี้สินท่านพูดประมาณนี้นี่คือผู้สำเร็จในด้านกฎแรงดึงดูดท่านได้กล่าวเอาไว้คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะหลุดพ้นจากหนี้สินนั่นแหละคือบ่วงที่เราทำให้ตัวเราติดอยู่กับหนี้สินเพราะเราใช้อำนาจในการคิดถึงหนี้สินคิดว่าทำยังไงนะถึงจะหลุดพ้นจากภาระหนี้สินนี้ได้ทำยังไงดีนะ ถึงจะไม่มีภาระหนี้สินแล้วหนี้สินหนี้สินหนี้สินเต็มไปหมดท่านก็เลยกล่าวไว้ว่าสิ่งนี้มันไม่ได้ผลักภาระหนี้สินออกไปแต่มันเหมือนเป็นบ่วงที่เราสร้างขึ้นมามัดตัวเราให้อยู่ตรงนี้แหละเพราะอะไรก็ตามที่เราคิดถึงเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเราท่านได้กล่าวไว้แบบนี้การที่เราคิดถึงแต่ความท้าทายจึงไม่ใช่เส้นทางที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความท้าทายแต่การที่เราคิดถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆอยากให้เกิดขึ้นกับเราจริงๆอยากได้จริงๆต่างหากคือทางออกของความท้าทายนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้จงใช้อำนาจของตัวเรานั่นก็คือความคิดตัดสินใจเลยตัวฉันใน3ปี5ปีจะเป็นแบบไหนตั้งเป้าหมายระยะยาวไว้พร้อมกันนั้นก็ตั้งเป้าหมายระยะสั้นเอาไว้ด้วยแต่เป้าหมายนั้นขอเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆเหมือนคุณบ๊อบพรอกเตอร์กล่าวไว้นะคะว่าตั้งเป้าหมายว่าต้องหลุดพ้นจากหนี้สินคุณไม่ได้หลุดพ้นนะเพราะเป้าหมายก็คือหนี้สินตั้งเป้าหมายว่าต้องหลุดพ้นจากหนี้สินมันมีแต่หนี้สินเต็มไปหมดมันมองไม่เห็นเลยนะคะว่าจะออกจากสิ่งนี้ได้ยังไงอยากหลุดพ้นจากหนี้สินก็ตั้งเป้าหมายว่าอิสรภาพในการใช้ชีวิตของฉันคืออะไรเงินต่อเดือนฉันได้รับเท่าไหร่ฉันให้คุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่ฉันดูแลครอบครัวของฉันอย่างไรฉันท่องเที่ยวต่างประเทศไหมถ้าไปไปกับใครประเทศอะไรต้องตั้งแบบนี้นี่คือการตั้งเป้าหมายแบบหลุดออกมาจากพลังงานลบๆณตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเจอความท้าทายในลักษณะแบบไหนหยุดความท้าทายนั้นไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนความท้าทายอยู่ตรงนี้ก่อนนะอยู่ตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวฉันขอตัวไปไตร่ตรองดีๆว่าฉันต้องการให้มันจบยังไงฉันขอใช้อำนาจในการตัดสินใจสักนิดนึงว่าฉันจะให้จบในทิศทางไหนเมื่อได้มาแล้วเริ่มคิดถึงฉากนั้นๆได้เลยใช้อำนาจสูงสุดตัดสินใจว่าจะให้จบแบบไหนหลังจากนั้นก็สร้างภาพนั้นขึ้นมาแล้วเริ่มคิดถึงภาพเหล่านั้นเพราะอะไรก็ตามที่เราคิดถึงเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวตามที่คุณบ๊อบพรอกเตอร์ได้กล่าวเอาไว้เดินตามผู้สำเร็จคือไม่ต้องไปใช้ชีวิตแบบวนๆนะคะท่านสอนไว้แล้วอ่ะเพราะท่านสำเร็จมาแล้วก็เดินตามท่านได้เลยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกข้อที่1ข้อที่2และข้อที่3ถ้าเรานำไปฝึกฝนจริงๆอ่ะเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเพราะกฎแรงดึงดูดจะทำงานให้กับเราโดยธรรมชาติธรรมชาติในที่นี้ครูหมายถึงพลังงานในตัวเราที่ยกระดับขึ้นธรรมชาติก็เริ่มทำงานให้กับเรานั่นก็คือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานี่คือ3ข้อที่ครูสอนในวันนี้ เมื่อคุณคิดถึงหนี้สินคุณก็จะดึงดูดหนี้สินใช่ค่ะคุณสาวนุ้ยเป็นแบบนั้นทุกคนเอามันไม่แปลกอะไรนะครูพูดแบบมนุษย์โลกทั่วไปเลยไม่ได้โลกสวยไม่ได้อะไรมันไม่แปลกที่เราจะมีความคิดแบบนั้นฉันอยากหลุดพ้นจากภาระหนี้สินจังเลยอะตั้งเป้าว่าปีหน้าต้องหลุดจากภาระหนี้สินนี้ให้ได้เลยอะไม่รู้แหละต้องหลุดให้ได้นี่คือความคิดของมนุษย์โลกทั่วไปมนุษย์ทั่วไปเราเป็นแบบนี้ค่ะมันไม่ผิดอะไรแต่เพียงแค่มันสวนทางกับความเป็นกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดก็คือเรากำลังพุ่งความสนใจเราไปกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้หลุดพ้นจริงๆเพราะเรากำลังพุ่งความสนใจไปในสิ่งที่เราไม่ต้องการทุกๆความท้าทายที่เราพบเจอนะคะมันจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ ค้นหาสิ่งดีๆในความท้าทายนั้นให้เจอแล้วนำมาขอบคุณด้วยพลังแห่งการขอบคุณนี่แหละจะทำให้เราก้าวข้ามได้คุณลอนดาเบิร์นเธอได้พูดเอาไว้เพราะเธอก้าวข้ามความท้าทายทางด้านการเงินมาได้ด้วยพลังแห่งการขอบคุณการสำนึกรู้คุณในเหตุการณ์ลบๆในเรื่องราวลบๆทางด้านการเงินที่เธอประสบพบเจอเธอค้นหาจนเจอว่าสิ่งดีคืออะไรแล้วเธอก็พุ่งความสนใจไปจุดๆนั้นโฟกัสไปยังจุดๆนั้นนี่คือความท้าทายเธอหาจนเจอว่าสิ่งดีๆที่แฝงอยู่คือสิ่งนี้แล้วเธอก็พุ่งไปยังสิ่งดีๆที่มีอยู่น้อยนิดเนี้ยเธอพุ่งไปตรงนี้กลายเป็นว่าสิ่งดีๆนี้ขยายใหญ่ครอบคลุมความท้าทายทำให้ตัวเธอเนี่ยก้าวข้ามความท้าทายนี้ได้ในวันนี้ไม่ว่าจะพบเจอความท้าทายอะไรก็แล้วแต่นะคะค้นหาสิ่งดีๆที่เหลืออยู่ให้เจอแล้วเริ่มขอบคุณสิ่งดีๆนั้นแม้ว่ามันจะน้อยนิดเอ่ยวาจาคำขอบคุณออกมาให้ได้แล้วเดี๋ยวสิ่งที่เราเรียกว่านิดจะขยายใหญ่แล้วสิ่งที่ขยายใหญ่นี้จะทำให้ตัวเราก้าวข้ามความท้าทายนั้นได้